ปี ยี่สิบจุดยี่สิบ เครื่องคันนี้พันเก้า manual แจ้งเลยว่าจะไประงับภาษีขาดเกิน สาม ปี ลูกค้าดำเนินการแจ้งจดใหม่เองนะคะ
ร้อยเจ็ดสิบค่ะ isuzu dmax Space Cab ตัว S เครื่องพันเก้า manual ยี่สิบจุดยี่สิบ สองแสนหกหมื่นหกพัน บาท
เปิดราคาเลย
ทะเบียนระงับภาษีขาดเกิน สาม ปีดำเนินการเองค่าขนย้ายเช็คต้นมีตามบริการระบุเลย
ท่านไหนเปิดก่อนคะ
เปิดรับได้ก่อนไหมคะ ไม่หลักหมื่นสามหมื่นแปดพันกิโลค่ะ ตัวรถล้อธรรมดากระจกรถไฟฟ้ากับราคาสองกลางๆ
ได้ไหมคะที่ลานชมก่อนไหมที่ลาน
ชมได้ดูได้ดูได้ชมก่อน สองแสนหกหมื่นหกพันบาท
เปิดราคาไหมคะ
ราคานี้รับได้ยืนยันราคามาถ้าไม่ได้เสนอได้ฝากราคาพูดคุยกันได
พูดคุ้ยกันได้ค่ะ
สองแสนหกหมื่นหกพัน บาทไม่ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ฝากดีลูกค้า
เท่าไหร่ดีคะเสนอเลยนะ
ขอหนึ่งราคาหน่อยออนไลน์ขอหนึ่งราคาหน่อยได้ไหมคะ
สักหนึ่งราคาลูกค้าเท่าไหร่ดี
ส่วนร้อยหกสิบห้าที่หน้าร้านแจ้งความประสงค์ไว้รอสักครู่นะ
กำลังนำเข้ามานะคะ
อ่ะสำหรับคันนี้ร้อยเจ็ดสิบไม่มีเปิดมานับผ่านครั้งที่หนึ่ง
พันหนึ่ง
นับผ่านครั้งที่สอง
พันสอง
isuzu dmax Space Cab ตัว S ขออนุญาตนะคะ นับผ่าน สวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะสามศูนย์ห้าห้าหกให้ราคามาแล้วขายร้อยเจ็ดสิบนะขอบคุณค่ะสองแสนหกหมื่นหกพันเปิดราคามาแล้วซื้อต่อมีต่อกันได้สองแสนหกหมื่นหกพันบาทนับหนึ่งสองแสนหกหมื่นหกพันบาทนับสองซื้อต่อไหมซื้อต่อมีต่อกันได้สองแสนหกหมื่นหกพันบาทราคานี้ออนไลน์สามศูนย์ห้าห้าหกนับ
ออนไล น์ นับหนึ่ง นับสอง
สามขายค่ะ
ขายค่ะลูกค้าสองแสนหกหมื่นหกพันนะคะจบไปสามศูนย์ห้าห้าหก สามศูนย์ห้าห้าหกประมูลได้เป็นราคาสองแสนหกหมื่นหกพันบาทยินดีกับลูกค้าออนไลน์นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะ